เอ้า นี่ เธอมาได้ยังไงเนี่ย
ผมต่างหากสิครับที่ต้องแปลกใจว่าทำไมถึงเจอคุณยอดที่นี่เนี่ย
พี่สาวเธอเป็นยังไงบ้าง
ไม่รู้สิครับ ผมก็ไม่รู้แล้วว่าตอนนี้เขาคิดอะไรอยู่ ไม่ทำอะไรที่ควรทำสักอย่าง
มันจะเป็นไปได้ไหม ว่าเขาจะสมยอมด้วยตัวเอง
ทุกคนก็คงคิดแบบนั้นว่ามันเป็นไปได้ เพราะว่าเฉิดเคยทำมันมาแล้ว แบบนั้นใช่ไหมครับ
ใจคนเราเนี่ยมันไม่มีใครรู้หรอก บางทีคนบางคนก็อาจจะทำอะไรโดยที่เรานึกไม่ถึงเลยก็ได้
ไม่รู้สิครับ ผมก็ไม่ได้ซับซ้อนขนาดนั้นนะ
ฉันว่าเปลี่ยนเรื่องดีกว่า วันนี้เธอมาถ่ายอะไรเหรอ เป็นงานหรือเปล่า
อ๋อเปล่าหรอกครับ ผมชอบเก็บพวกภาพ portrait ชีวิตคนทั่วไป บางทีก็ส่งประกวดด้วยครับ
ก็ดีนะ แต่ว่าเวลาส่งประกวดเนี่ยมันต้องมีหัวข้อไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับใช่
แล้วคราวนี้หัวข้ออะไร
ความสุขในความเหงา แล้วก็ความเหงาในความสุขอะครับ
ฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมเธอถึงมาถ่ายที่นี่ ขอดูหน่อยได้ไหม
ได้ครับได้ นะครับ
ขอดูอีก แต่รูปทั้งหมดเนี่ย ฉันเห็นความสุขในความเหงานะแต่ฉันยังไม่เห็นความเหงาในความสุขเลย
มันยังไม่ค่อยได้รูปเท่าไหร่อะครับแต่ว่า เหมือนเพิ่งจะได้มารูปหนึ่ง
ไหน
ทำไมถึงเหงานักหรอครับ
ใครๆก็คิดว่าฉันเพียบพร้อมมีทุกอย่าง แต่ทางชีวิตฉันน่ะ ฉันยังไม่เคยรู้สึกว่า ฉันมีอะไรที่เป็นของฉันเลยจริงๆ
ผมถามได้ไหมว่าทำไม
เธอเคยมีความลับที่บอกใครไม่ได้ไหม ความลับที่มันต้องเก็บเอาไว้คนเดียวอ่ะ มันเจ็บปวดแล้วมันก็ทรมานมากๆ
คำว่ารักมันร้ายกับเธอ มากไป บอกมาได้ไหมให้ฉันช่วยซับน้ำตา ส่งใจช้ำๆของเธอมา ฉันจะรักษามันด้วยรักจริง
BUGABOO อินเตอร์